ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ กลุ่มเครือข่ายภูพระบาท สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ตั้งอยู่บ้านโนนตาแสง ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบเจ็ด ไร่ แปดสิบเอ็ด ตารางวา เขตบริการหมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สาม หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ หก หมู่ที่ เจ็ด หมู่ที่ เก้า หมู่ที่ สิบ หมู่ที่ สิบเอ็ด และหมู่ที่ สิบสอง ตำบลกลางใหญ่ อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์บริหารจัดการศึกษาโดย ผู้อำนวยการสถานศึกษา นางลักษณาสิริคำภูแก้ว รองผู้อำนวยการสถานศึกษานายวัชรวงศ์วิชา มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด คน แบ่งการจัดการศึกษาออกเป็น สาม ระดับ ได้แก่ระดับการศึกษาปฐมวัย ระดับประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก และมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบ คน โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการและกลยุทธ์ สี่ ต้องสองไม่ ดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนได้ดำเนินการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ตามโครงการห้องเรียนสีขาวระดับประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก และแต่งตั้งคณะกรรมการประเมินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนได้เปิดทำประกาศผลการประเมินห้องเรียนดีเด่นในทุกๆเดือน และมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวให้กับนักเรียนที่ชนะเลิศในทุกเดือน และทุกภาคเรียนมากกว่า ห้า ครั้งขึ้นไป โรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการห้องเรียนปลอดภัยและแอลกอฮอล์ โดยโรงเรียนได้จัดทำประกาศสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการบริหารจัดการในสถานศึกษาปลอดบุหรี่และแอลกอฮอล์ โดยจัดประชุมวางแผนคณะครู เพื่อป้องกันปัญหาต่างๆจากสภาพแวดล้อม โดยการติดป้ายปลอดบุหรี่ตามอาคารเรียนต่างๆ มีการจัดการเรียนรู้โดยการมีส่วนร่วมของนักเรียน เพื่อขับเคลื่อนให้เป็นโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อไม่ให้นักเรียนสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ทั้งหมด แปด กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมกีฬาสีภายใน กิจกรรมค่ายคุณธรรมนำชีวิต กิจกรรมครูพระ กิจกรรมครูแด กิจกรรมการเดินทางไกล และเข้าค่ายพักแรมเป็นต้น จากผลการดำเนินงานตามมาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์มีผลการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่นทั้งหมด เจ็ด ห้อง คิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย มาตรการด้านการค้นหา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการสรุปข้อมูลนักเรียนรายบุคคลทั้งสองภาคเรียน มีการจัดทำระเบียงสะสมนักเรียนรายบุคคล แบบการเยี่ยมบ้านนักเรียน มีการคัดกรองส่งตรวจปัสสาวะของครู บุคลากรและนักเรียนในโรงเรียน กลุ่มเสพกลุ่มเสี่ยงกลุ่มติด มีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติดและยาเสพติดในระบบคาตัส รายงานภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มาตรการด้านการรักษา โรงเรียนมีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลางใหญ่ และโรงพยาบาลบ้านผือ โรงเรียนมีนโยบายและระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษาให้เครือข่ายในการบำบัดรักษาและส่งต่อ โรงเรียนมีคลินิกเสมารักษ์ในสถานศึกษา โดยโรงเรียนได้จัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ และรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องและเป็นปัจจุบัน มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ได้มีการติดตั้งตู้แดงเสมารักษ์เพื่อรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติดและอบายมุขต่างๆ โดยได้รับความร่วมมือและการกำกับดูแลจากทางสถานีตำรวจภูธรตำบลกลางใหญ่ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานชุมชนคลินิกเสมารักษ์ มีการกำหนดขั้นตอนในการดำเนินงานการบันทึก และรายงานผลการดำเนินงานแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาทครบทั้ง ห้า ขั้นตอน มาตรการด้านการบริหารจัดการโรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ได้ประกาศนโยบายยุทธศาสตร์กำหนดมาตรการลงโทษ การสร้างขวัญและกำลังใจ มีแผนงานโครงการ คำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน สาม ระดับ มีบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่ายได้แก่ โรงเรียนในกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาอำเภอบ้านผือ สถานีตำรวจภูธรตำบลกลางใหญ่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกลางใหญ่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน วัด การบริหารแบบมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ทั้งนี้ มีการใช้นวัตกรรม Best Practice ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติด และอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้หัวข้อมีคุณธรรม กิจกรรมเด่น เน้นวิชาการ ต่อต้านยาเสพติดและอบายมุข โดยใช้รูปแบบกลางใหญ่โมเดล เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ ส่งผลให้สถานศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลและผลงานดีเด่นดังนี้ ด้านสถานศึกษา โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ได้รับการรับรอง เป็นโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถม บ้านวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนได้ส่งผลงานเข้าประกวดในโครงการสุขาดีมีความสุข ได้รับรางวัลผ่านเกณฑ์การประเมินมาตรฐานห้องน้ำสถานศึกษา โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพ พันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ในระดับ A อันดับที่ ยี่สิบเก้า ของเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ได้รับรางวัลเหรียญทองเหรียญเงิน ในการสอบแข่งขันทาง วิชาการด้านคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ระดับนานาชาติ รอบแรกระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นตัวแทนเข้าสอบรอบสองระดับประเทศ ประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเหรียญเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ได้รับรางวัลนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ระดับดีเด่น โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีที่ สอง ด้านครูผู้สอนนางสุพัญญาจันทรวงศ์ นางสาวสุดาพรจำปาทอง นางสาวนรีรัตน์คำเกิด นางสาวสุมาพรศรีโพทอง ว่าที่ร้อยตรีอภิสิทธิ์สำราญใจ นายสัญญานาถาได้รับรางวัลและผลงานดีเด่น ครุชนคนคุณธรรมระดับดีมาก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต สี่ ณ วันนี้ โรงเรียนกลางใหญ่นิโรธรังสีอุปถัมภ์เป็นอีกหนึ่งสถานศึกษาที่เป็นความคาดหวังของผู้ปกครอง นักเรียน ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งเกิดจากการทุ่มเทเสียสละและความมุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาให้นักเรียนทุกคนเป็นคนดีคนเก่ง เป็นสถานศึกษาสีขาวที่ปลอดยาเสพติดและอบายมุข หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข